สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube เจอกันยามเย็นครับ อยู่กับทักษะ 3 นะฮะ
เยเลย
เยเลย
นี่ พี่ล้างนี่ไหม
เฮ้ย ไม่ต้องถามอะ ล้าง ล้างเลย
อะไรนะ
เออ เฮ้ย ได้ยินไหมนี่
บ่
อันนี้มันหูตึงเด้อ
หูตึง ได้ยินแต่เครื่อง
เขาเอาให้เอาไว้บนถังน้ำแข็งอะ นี่เถ้าแก่ถอดเสื้อนะเถ้าแก่ จะจบไหมครับพรุ่งนี้ บางทีก็มีคนมาดูแล้วนะ จะจบไหมครับ ไม่รู้ เข้ามาดูก็ชอบอยู่นะ เหลือหมากไฟนี่ น่าจะจบนะ ใช้คุ้มแบบคนนี้ ใช้คนนี้ให้คุ้ม
2548 เด้อ
เฮ้ย บอกหวยเลย มันไม่ออกแล้ว มันออกแล้ว ล้างข้างบนครับ เนี่ยความขี้เกียจของทักษะนะ ล้างไปก็ใหม่นะ แจ่ม นานแล้วที่ไม่ได้เจอกันนะ นี่ครับ ล้างจนสะอาดมากนะ เงาวิ้งเลย
สวยเลยเนาะ
ข้างหลังเนี่ย ตรงเนี้ยยังสวย ใหม่เลยครับ ออกใหม่เลย ออกห้าง นี่ ถ้ามานี่ได้ 200 ขับแน่นอนนะ
รอดูก่อน แต่ถ้า 140 ก็ลอกโครงไม่ได้เหมือนเดิม
นั่นแหละ
ก็พี่รับงานลอกโครง
อุ้ย เอาคันใหญ่ไปเลย จบคันเดียว
เดี๋ยวก็เทิร์นอีก
นั่นแหละ
ตำแหน่งอีก
อยากเลื่อนนี่ก็ต้องขายอีกอะ ซื้อคันเดียวให้มันจบไปเลย
ตกแต่ยับเลย อ่ะ หัวละแต่โจลาบ้านต่อย สำหรับรอละต่อเติร์นแล้ว
เมียนเลยเนาะ มันใหญ่ตรงเข้านี่แหละ ไม่เป็นไรครับ จอดแม็คโครเดินมา รถเทรลเลอร์ก็ลงตรงนั้นแหละ
ช่วงล่างไม่ล้างบ่
ใส่สกีเดินมาครับ
เนี่ย
แรงหน้านี่
FC เงือบเลย ที่มาหาเสียอันน่ะ
ฮะ
ที่มาหาเสียอันน่ะ
ไปไหนไปไหน
ที่เราโดนเงือบเลย
อ๋อขี่มอเตอร์ไซค์นะ
มอไซค์ไม่เป็นไรหรอคนตาย
แม่กระจกแค่หักเอง เห็นดูในนวลก็โพสอะนึกว่าคนไม่เป็นไร โอ้เงาจริงๆครับพลังเนี่ยดูครับ ถ้าไม่ดูเนี่ยก็ได้นี่ รถใหม่เลยนะ
ถ้าไม่โดนตรงตูดนั่นถลกอ่ะ
ใส่วิ่ง ใช้ได้ครับทักษะ
มีที่เกี่ยวข้าว แล้วยังฮะ
โอ้เดี๋ยวเสี่ยคริสก็หมดหน้านี้แล้วจะลงเกี่ยวข้าวแล้วนะกก15ก็จะ เริ่มแล้วนะ เราครึ่งเดือนนะ
ครึ่งเดือนได้เล็งแล้วเนี่ย
ไม่พวกวิตีก็ไปลงอยู่แต่ไม่รู้เขาลงไหน
ครึ่งเดือนอีกนะ ใครบอก
ก็ถามพี่ตรีวันนั้น โอ้สะอาดแล้ว วิ่งเลย แต่ในหน้าเสี่ยคริสยังไม่เรียกนะ ไม่รู้เอาไปลงไหน ไม่มี
ลงไพวัน
โอ้
บางทีก็ไปหนองหงอะ หนองหงกอขอเยอะ เขาให้ไปเกี่ยวกอขอก่อน
ได้ สัก100 ไร่เนาะ
ฮะ
ได้100 ไร่เลย
กอขอ
นั่นแหละ
โอ้ ตอนนั้นใส่แต่กอขอเลย
ก็คอเลย
ไม่มีรถด้วย
มือเธอนะ
ตอนนั้นไม่มีรถด้วย เย่กิทักคนดังติด กิทักคนดังตัวติด
นี่ครับมีแล้วนะเนี่ยทีมงานเสี่ยคริสเนี่ย140อ่ะ
งั้น200เลย
<laughs> เนี่ย104นะครับนี่ไม่ใช่ธรรมดานะ
ลองดู โอ้
ย่ายังน่ะ
อันตรายต่อ
อ่ะอันนี้มาแสดงกับสายร้อนบ้านแต่นี่
ไปเก็บสาย
ฮะ ฮะ
ไปไม่อ่านแล้ว จะดู โอ้ยแอบอ่านแชท ไปเก็บสายไป
ไม่สายร้อนสองนะ
150 อันนั้นต้องเก็บ
แล้วจะเก็บสายอย่างนี้เถอะ นี่รถไถเอาลงยังไม่ได้ครับ ไม่มีเช่าลงนะ
คิดรถไถเมื่อไหร่จะเอาลง
โอ้ยเก็บเอาไว้นี่เนี่ย จอดเอาไว้นี่ครับ สักปีหนึ่ง โอ้ยช็อตตายนี่ทำยังไงฮะ
เกิดแก่เจ็บ <laughs> คนนะผม อู้เสก
เป็นเรื่องธรรมดา
มันเรื่องธรรมดาเหมือนเดิมเปิดใจคน
นะ
เกิดแก่เจ็บตายมันเป็นเรื่องธรรมดา
โอ้ยเมื่อเช้าเสียดายนะไม่ได้ไปสายบุญกับเขา
โอ้โหเมื่อเช้า
ตักสารนี่ตกข่าวเนี่ยโอ้ย
ทักษะตกข่าวอะครับ
อ
ไปละส้วม
ืนว่าวันนี้จะไปหนูมั่วซั่วเลยพรุ่งนี้
หมูมาแล้ว
มาแล้วติดไว้
หมูมาแล้วกลับมาดังเฉยเลย
ดังเลยคนเล่นเต็มเลยอ่ะ
มีการส่งมาให้พี่เล่น
ใคร
เอาอีก
ฮะ
เอาอีก
ก็เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ